สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่าน นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเครื่อง รุ่นเก่าๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องปุ่มกด นะครับ หลายๆคนใช้ไปนานๆปุ่มเนี่ยมันกดไม่ติด นะครับ มันก็จะมีวิธีแก้อยู่ สองแบบ แบบแรกก็คือแกะมาทำความสะอาด แบบที่สองก็คือเปลี่ยนไอ้ตรงนี่แหละครับ ไอ้ตรงแววๆนี่ อันดับแรกเลยนะครับเมื่อเรามีเครื่องปุ่มกดที่มันกดแล้วไม่มีปัญหากดแล้วมันกดไม่ค่อยติด ไม่ว่าจะเป็นรีโมท แอร์รีโมททีวีหรือจะเป็นเครื่องปุ่มกด 3310 Samsung Hero ต่างๆนะครับให้ทำการรื้อเครื่องออกมา แล้วก็แกะแบบนี้ครับ แกะแบบนี้นะครับ แกะออกมานะครับ เมื่อเราแกะออกมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับจุด test point สีเหลืองๆตรงนี้ นะครับวิธีการของมันก็คือมันจะเป็นหลังเต่านะครับมีด้านนอกกับด้านใน ดูกันให้ดีนะครับมีด้านนอกกับด้านใน ถ้าเมื่อไหร่ปุ่มนอกกับปุ่มในมันสัมผัสกันแบบนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าปุ่มกดเริ่มทำงาน แต่เมื่อไหร่สองปุ่มนี้มันไม่สัมผัสกัน มันก็ไม่ทำงาน นะครับ วิธีการเปลี่ยนเราก็นี่แหละครับสมมุติว่าถ้าเราจะเปลี่ยนปุ่มนี้ใช่ไหมครับเราก็ใช้แหนบนะครับนี่ เอาออกมาแกะมาแบบนี้ นะครับแกะมาแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนใหม่เข้าไป แต่ในกรณีที่เราจะทำความสะอาดนะครับถ้าเราไม่มียางลบย้ำนะครับถ้าเราไม่มียางลบ ไม่มีรอนสันไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้เรานึกถึงใบมีดครับ ฟังให้ดีนะครับให้เรานึกถึงใบมีดนะครับใช้ใบมีดเรานี่แหละครับนี่เห็นไหมอันนี้มันสกปรกนะ ขูดไปเลยครับนี่ขูดไปเลย นะครับไม่ใช่ว่าขูดให้มันเป็นรอยนะครับขูดให้หน้าสัมผัสมัน เอาสิ่งสกปรกออกนี่ขูดแบบนี้เลยครับ ขูดแบบนี้ทุกปุ่มหรือว่าเฉพาะปุ่มไหนที่มันสกปรกนี่เหมือนปุ่มนี้ก็สกปรกใช่ไหม เราก็ขูดไปเลยครับ ขูดให้หน้าสัมผัส มันแววขึ้นกว่าเดิม นะครับขูดไปเลย นะครับขูดไปแบบนี้ขูดตรงนี้ยังไม่พอนะครับในกรณีที่เราไม่มีเปลี่ยนนะ เราก็จะมาขูดตรงนี้ด้วยนี่ขูดไปแบบนี้เลยในกรณีที่เราไม่มีเครื่องมือใดๆเลย นะครับนี่แต่ถ้าเปลี่ยนได้เราก็เลือกที่จะเปลี่ยนนี่ขูดไปแบบนี้ นี่นะครับขูดไปแบบนี้เลย อย่าไปขูดอย่างอื่นนะครับขูดแค่หน้าสัมผัสมัน นะครับทุกอย่างมันก็จะกลับมาใช้ได้ปกติขูดทั้งวงนอกวงใน นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ปิดกลับไปแบบนี้ ทุกอย่างก็จบครับ ประมาณนี้เลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในช่องหมีทำได้ด้วยครับสวัสดีครับ